อันนี้คือผมก็คืออย่างนี้ครับว่า เมื่อสมัยนะท่านดูนะ ภาพนี้ผมเขียนเมื่อตอนเกิดโควิดใหม่ๆนะ ทุกคนกลัวหมดเลย แล้วผมเขียนว่าเนี่ยนะครับ เอ่อ ท่านดูนะ วิกฤตโควิด สิบเก้า และสงครามการค้าปัจจุบัน อันนี้เขียนเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนเกิดโควิดนะครับ ผมบอกว่าเนี่ยการยืดเยื้อของสงครามทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐทำให้การผลิตมีปัญหา สิ้นปีนี้เราจะเจอ เราจะเจอไบเดน สองจุดศูนย์ หรือไม่ก็เจอทรัมป์ สองจุดศูนย์ อ่ะสมมติเจอทรัมป์ สองจุดศูนย์ ถามว่าไอ้ supply chain มีปัญหาไหม จะมีปัญหาเหมือนปี สองพันสิบเก้า ไหม คำตอบคือ ทั้งใครคิดว่ามีปัญหาครับ อ่ะลองดูแม่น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  ใครคิดว่า ไม่มีปัญหาครับ ผมคิดว่าปัญหา ถูกเรียนรู้ไปแล้ว แล้วจีนมันฉลาดนะ ย้ายฐานการผลิตไปเม็กซิโกไปเวียดนามไปต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมครับว่า อเมริกา ขึ้น tariff จีน ปรากฏว่าขาดดุล ยังมากกว่าเดิมอีก นั่นหมายความว่าไอ้พวกบริษัทจีนเนี่ย ย้ายฐานไปเวียดนาม ย้ายฐานไป ไปเอ่อเม็กซิโกหมดแล้ว ฉะนั้นมันออกทาง route นั้นน่ะ ผมเลยบอกว่านะ รอบนี้ทรัมป์ สองจุดศูนย์ ไม่น่ามีปัญหา หรือมีปัญหาน้อยลง แสดงว่ามันต้องมีมารูปแบบอื่นแล้วแหละ รูปแบบอื่นนะครับ แล้วผมก็บอกอย่างนี้ครับว่า นะครับ อ่า ลองดูนะ แล้วลองดูนะ winner ของโควิดคือใครครับ ถ้าว่าจริงไหม หนึ่งบริษัทขนาดใหญ่ นะครับ Health Insurance กลุ่มอาหาร โรงไฟฟ้า telecom นี่คือผมเคยชมาร์กหมดเลยนะ ตอนนั้นคือยังไม่รู้ นะครับ แล้วลองดู loser คือใคร หนึ่ง ภาคครัวเรือน ท่านดูนะภาคครัวเรือน ตอนนี้ปัญหายังไม่หมดเลยนะ นะครับ หุ้นที่ขาดธรรมาภิบาล เราเห็นไหม สตาร์กเอ่ยอะไรเอ่ย นี่เขียนก่อนเกิดสตาร์กนะ เพราะตอนนั้นผมเห็นแล้วนะจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เอส เอ็ม อี นี่คือ loser เลยนะ ถัดมานะครับ การแก้ไขโควิดนี่ท่านดูนะครับ ศักยภาพของสมองมนุษย์ วัคซีนนะครับ ถ้า แต่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็น the lost decade ถ้าจัดการไม่ดี เราเจออยู่นะเราเจอ lost decade อยู่ โต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่า lost decade นะ นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแล้วสังเกตนะครับว่าตอนนี้นะครับ พออเมริกาเนี่ยพอเกิดโควิดปุ๊บอัดเงินเข้ามามหาศาลเลยหุ้นขึ้นระเบิดเลย นะครับแล้วตอนนี้เริ่มถอดถอนแล้ว ถอดถอนถอดถอนนะครับจริงๆถอดถอนตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ ปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าไอ้โทษที กลางปีสองพันยี่สิบเอ็ด ถอดถอนแบบนี้สภาพคล่องหายไป ถ้า เรามองแมคโครเป็นนะคุณทำไงครับ ลด น้ำหนักในหุ้นเลย ตอนนั้นใครบอก สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย ก็ช่างมัน เพราะมันเห็นแล้วเนี่ยว่าจะลดสภาพคล่อง หุ้นชอบสภาพคล่องนะ ไม่ชอบไม่ใช่ชอบไม่ใช่ชอบเจ้านะเพราะเจ้าต้องอาศัยสภาพคล่อง แต่เราเห็นสภาพคล่องหายนะ ท่านออกเลย ท่านออก สังเกตไหมครับ อี พี เอส growth หลายบริษัทก็ดีนะแต่สภาพคล่องหาย ท่านดูไปเรื่อยนะดูไปเรื่อยนะครับ อ่าสังเกตนะนะครับ อันนี้ปีสองพันยี่สิบสองนะ ปกติเนี่ย ไอ้ yield curve เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะ อ่า yield curve นะ ภาพนี้คืออะไรครับ สิบลบสองปี นะครับเมื่อไหร่ก็ตามมันขาขึ้นนะ แล้วถ้าเกิดดอกเบี้ยขาลงนะพื้นที่ใต้กราฟคือสภาพคล่อง นะครับ ภาพนี้บ่งบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามสภาพคล่องมา <coughs> นะครับทำ maximum overweight หุ้นไปเลย ลองดูนะครับถ้าเกิดท่าน <coughs> overweight หุ้น <coughs> ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ overweight หุ้นปีสองพันหนึ่ง overweight หุ้นปี subprime ซื้อหุ้นตอนโควิด ท่านทำไงครับ พอร์ตท่านโตมหาศาลเลย แล้วท่านจะถอยเมื่อไหร่เมื่อสิบลบสองปีลดลง แล้วดอกเบี้ยขาขึ้นสังเกตไหมครับพื้นที่ใต้กราฟลดลง แสดงว่าใครลงทุนหุ้นในปีเก้าห้านะเป็นต้นมา ถึงปีสองพันน่ะ เจ๊ง เจ๊ง ลองดูต่อนะครับลงทุนปีสองพันหกถึงสองพันแปด ก็เจ๊ง ลองดูต่อนะ ลงทุนปีหนึ่งเก้าแปดแปด หนึ่งเก้าแปดหก แปดหกนะ ถึงเก้าหนึ่ง ก็เจ๊ง แล้วเจ๊งแบบหนักด้วยนะ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
พูดง่ายๆว่าปีแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ปีฟ้าไม่เปิดอ่ะ เมื่อไหร่ก็ตาม bond yield ขาลง ดอกเบี้ยขาขึ้น ฟ้าไม่เปิด ภาษาฮวงจุ้ยเรียกว่าธาตุดินใช่ไหมครับ ลงทุนธาตุดินเนี่ย ฟ้าไม่ไม่อนุญาตเลยครับใช่ไหมเบนใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมี รายการนั้นด้วยนะครับ ลงทุนตามฮวงจุ้ยนะครับ ใครสนใจนะครับ เขาบอกว่าฮวงจุ้ยต้องลงทุนธาตุน้ำธาตุน้ำปีธาตุน้ำเนี่ยนะครับนะครับ ผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่า ผมก็มีลูกค้าเจอคนคนสูงอายุนะครับ เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามอ่ะเดือนเดือนน้ำเมื่อไหร่นะเดือนน้ำนะครับ เขาจะมาขอมาจิ้นผมอ่ะ ผมว่าไม่ต้องขอท่านเล่นบล็อกไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเขายังไม่กล้านะอายุเจ็ดสิบนะครับนะครับ เมื่อไหร่ธาตุดินนะเขาถอนเป็นเงินออกมาหมด ผมก็รู้ว่าจริงไม่เคยไม่เคย empirical study นะครับใคร ใครมีความรู้ช่วยผมทำ empirical study หน่อยนะครับ เบนช่วยทำหน่อยนะกัน อ่านะครับ ท่านดูต่อไปเรื่อยนะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ย หนึ่งเก้าแปดศูนย์ท่านดู ten year ลบสองปีเนี่ยนะครับ สิบปีลบสองปีอ่ะ อยู่ข้างล่างนะ ดอกเบี้ยเนี่ย โหยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ เศรษฐกิจอเมริกาถดถอย ดอกเบี้ยสูง ลงทุนหุ้นเป็นไงครับ เจ๊ง นั่นคือเกิด saving and loan crisis ช่วงนั้นน่ะ ท่านดูต่อนะ ช่วงนั้นใครเป็น ช่วงนั้นใครเป็น ประธานเฟดท่านทราบไหมครับ พอล โวลเกอร์ ขึ้นดอกเบี้ยไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจถดถอยขึ้นดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นครับ แล้วปรากฏว่าปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ดอ่ะ หุ้น นิวยอร์ก new high จนกระทั่งนำมาสู่ Black Monday อย่าลืมนะ ปีสองสิบเนี่ยไอ้ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วดูเขาลงนะครับ ดูเขาลงนะ พูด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 ลงมาอย่างเงี้ย ถ้าแบบนี้ท่านคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับดอลลาร์ครับ ใครคิดว่าดอลลาร์แข็งครับ ใครคิดว่าดอลลาร์อ่อนครับ ขออนุญาตแมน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  คำตอบคือ ดอลลาร์แข็งโป๊กเลย เพราะทำไมครับ อยู่ๆเงินทะลักเข้าไปที่อเมริกา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย เพราะรู้ว่าไงก็ตามต้องลง ท่านดูดอลลาร์ช่วงนั้นสิครับ ให้ดูนะครับ อ่านะครับท่านดูดอลลาร์นะครับ <coughs> รูปไหนเอ่ย ผมจะให้ท่านดูรูปไหนฮะ แป๊บหนึ่งนะขอวางไมค์นิดหนึ่ง หารูป โอเค เจอแล้ว <coughs> นะครับ สไลด์ของท่าน ไม่บอกหน้าด้วย สามสอง สามสิบเอ็ด สามเอ็ดนะครับ <coughs> สามเอ็ดนะครับ นี่คืออย่างนี้นะครับ ค่าเงินดอลลาร์นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเขาใช้คำว่า อาร์ อี อาร์ นะครับ อาร์ อี นะครับ Real Effective Exchange Rate Effective คืออะไรครับ เปรียบเทียบกับประเทศคู่ค้า Real คือเปรียบเทียบกับเงินเฟ้อ เปรียบเทียบเงินเฟ้อนะครับ ท่านดูดอลลาร์สิครับ เงินทั่วโลกเข้าดอลลาร์มโหสมโหฬารเลย นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย พอเขาลดดอกเบี้ยปุ๊บ เงินออกจากดอลลาร์นะครับ หุ้นทั่วโลกขึ้นหมด นำสู่ Black Monday ตอนนี้เป็นไงครับ ตอนนี้ที่ผมบอกว่าดอลลาร์ แข็งสุด อันดับสองในรอบ สี่สิบ ปีที่ผมบอกผมบอกคุณเนาไง หมายความว่าไงครับ หมายความว่าณดอลลาร์ตรงนี้ เริ่มแข็งไม่ได้แล้ว เริ่มแข็งไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย just the timing ว่า มันจะ crash เมื่อไหร่เท่านั้นเอง นะครับ ถ้าดอลลาร์ crash ถ้าว่าเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วตอนนี้คนเป็นศัตรูดอลลาร์เยอะนะ นะครับ <coughs> ผมเลยมองอย่างนี้ครับว่า ไอ้เงินคนไทยที่แปดแสนล้านน่ะถ้าเฟดลงดอกเบี้ยมันคงต้องไหลกลับ ถ้าค่าเงินดอลลาร์อ่อน ยิ่งทำให้เขาไหลกลับก็ไม่ใหญ่ แต่ว่า เฟดปัจจุบันน่ะฉลาดกว่าสมัยพอล โวลเกอร์นะนะครับ พอล วอลเกอร์นี่เป็นเป็น hawk มากอ่ะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อปราบเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ย เพื่อปราบเงินเฟ้อนะครับ อ่านะครับ ก็ เอ่อพอล วอลเกอร์ก็เหมือนกับอะไรกันเนทันยาฮูของอิสราเอลอ่ะ ประเภทเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นที่ผมอ่านค่าเงินนะครับอ่านค่าเงินผมบอกว่า <coughs> ตลาดเนี่ยน่าจะมี fund flow ไหลเข้าในครึ่งปีหลัง อาจจะไตรมาสสี่นะครับนะครับ ที่ผมมองนะครับ <coughs> อ่าขออนุญาตไปเรื่อยๆนะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า ห้าร้อย วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด พี ดี เอฟ เนื้อหาการลงทุนกว่า สี่ร้อย ไฟล์มากกว่า สองหมื่น หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์